สวัสดีค่ะ รถกระบะ D-Max สี่ ประตูนะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo ค่ะ ปั้มสายแล้วนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ เครื่องดีเดิมๆ แห้งๆ เกียร์ดี คัสซีสวย สีสันเดิมๆ บางๆ หน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนหนักค่ะ บอดี้สวยเดิมๆ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า มองข้างปรับไฟฟ้าได้นะคะ เบรก เอ บี เอส แอร์เย็น เปลี่ยนมาใหม่ทั้งระบบเลยค่ะ พร้อมจัดทรงหล่อๆนะคะ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังค่ะ ภาษี หกแปด เล่มเอกสารมีครบนะคะ รถบ้านสวยสไตล์เดิมๆ พร้อมขับพร้อมใช้หล่อๆแบบนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาท ถูกใจสามารถคุยเจรจาต่อรองได้นะคะ รถอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สนใจสามารถโทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายโดยตรงกันได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยราคาประหยัดจากทางช่องของเรานะคะ สวัสดีค่ะ